ธุรกิจโรงกลั่นปิโตรเลียมและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมแบบครบวงจรประกอบธุรกิจโรงกลั่นน้ำมันและปิโตรเคมีรวมถึงเครือข่ายคลังน้ำมันและสถานีบริการน้ำมันทั่วประเทศที่ให้บริการน้ำมันเชื้อเพลิงคุณภาพสูง โรงกลั่นน้ำมันบางจากศรีราชาตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีได้ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาร์เรลต่อวันนอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของถังเก็บ โรงกลั่นน้ำมันบางแปรเป็นพลังงานอันทรงคุณค่า ห้าร้อยสิบเริ่มโรงกลั่นน้ำมันของบริษัทบนพื้นที่ชุมชนบ้านแหลมฉบังตำบลทุ่งกำลังการกลั่นน้ำมันดิบเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาร์เรลถือเป็นการผนวกศักยภาพของธุรกิจปิโตรเลียมและปิโตรเคมีผลิตน้ำมันดีเซลและเบนซินที่มีกำมะถันต่ำมีจุดเริ่มต้นจากน้ำมันดิบ ได้แก่วัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีและน้ำมันเบนซินน้ำมันก๊าซน้ำมันเครื่องบินน้ำมันดีเซลน้ำมันเตาและยางมะตอยตามลำดับ
นานแล้วเนาะหลายปีแล้วที่เราไม่ได้มา มาเราพวกนี้ค่ะ network หรือว่า ระบบต้อนรับท่านหนึ่งเนี่ยจะเห็นในวิดีโอแหละคุณอนุวัฒน์เป็นรองกรรมการผู้จัดการสายธุรกิจการกลั่น
ภาพรวมของการกลั่นให้กับพี่ๆทุกท่านได้ได้รับฟังนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เข้าใจว่าจะมีแผนทัวร์ อ่ะยังไม่ได้แนะนำตัวไปแล้ว เอาไม่ต้องแนะนำตัวใช่ไหม <laughs> ขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ ก็เริ่มที่ประวัติการศึกษาก่อนนะคะ ก็จบปริญญาตรีค่ะ
โอเคเสร็จปั๊บ สองคนด้านหลัง จับวางโอเคได้ไหม ได้ยังได้ยังไม่ไม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ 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 เชิญครับ สวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับ สวัสดีครับ ครับ เชิญครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญเลยครับพี่สื่อทุกท่านครับเป็น พี่ๆนั่งเป็นเก้าอี้สีน้ำสีน้ำเงินรอบๆได้เลยนะครับพี่สื่อมวลชนนะครับ
กุ้งกิ้งค่ะ ตาค่ะ
ได้ มา เยี่ยมเยียนโรงเรียนเรา
นะคะที่อยู่ประจำนะคะค่ะก็ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำการทางด้านการได้ยินนะคะนักเรียนบกพร่องทางด้านสติปัญญา
แล้วก็พี่ๆทีมงานโรงกลั่นน้ำมันบางจากศรีราชาเนี่ยมาทำกิจกรรมข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ของของขวัญนะคะเอามาให้น้องๆถึงที่โรงเรียน
นี่ชิดเลยครับ ขอรบกวนกล้องนี้นะครับหนึ่งสอง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
บ๊ายบายวิดีโอด้วย
สองหนึ่งสอง
ถ่ายวิดีโอโบกมือให้หน่อยค่ะ โบกมือให้หน่อยค่ะ
ยาว ถ่ายแล้ว นะ
นะคะ โอเคไม่มีแล้วนะคะต่อไปนะคะคุณคุณครู
นางวิมลคำขจรผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชลบุรีวันนี้ต้องขอขอบคุณทางบริษัทบางจากมหาชนจำกัดทุกท่านนะคะที่พี่ๆได้นำสิ่งของเครื่องใช้รวมถึงมาเลี้ยงอาหารให้กับนักเรียนในวันนี้ค่ะทางโรงเรียนต้องขอบคุณด้วยใจจริงค่ะขอบคุณค่ะ
ในส่วนของโรงเรียนครับตอนนี้ได้เปิดสอนเด็กระดับชั้นไหนบ้างครับแล้วยังขาดแคลนหรือต้องการส่วนส่วนไหนที่ว่าจะช่วยเหลือบ้างครับ
ค่ะของโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชลบุรีนะคะเราเปิดทำการเรียนการสอนนะคะให้นักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษในสามประเภทความพิการนะคะมีนักเรียนบกพร่องทางการได้ยินนะคะซึ่งเป็นเด็กนักเรียนกลุ่มใหญ่ของโรงเรียนบกพร่องทางด้านสติปัญญาและบุคคลออทิสติกปัจจุบันเรามีนักเรียนทั้งหมดสองร้อยสิบเก้าคนค่ะค่ะก็สอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หกแบบประจำและไปกลับนะคะ
พี่ๆสื่อนะครับมาฝั่งนี้ได้เลยนะครับน้องผู้ชายเดี๋ยวเขาจะจับหยิบถาดแล้วก็เดินฝั่งนี้ครับน้องผู้หญิงจะหยิบถาดแล้วก็เดินฝั่งนี้พี่พี่รบกวนเข้าไปด้านในครับ
สิ่งที่โรงเรียนมีความต้องการและจำเป็นมากๆก็คือในเรื่องของ ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคที่เราใช้อยู่ในโรงเรียนประจำซึ่งนักเรียนจะกินอยู่กับโรงเรียนทั้งสามมื้อนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะเดินมาเพื่อถือถาดนะครับแล้วก็ผู้ชายเขาก็จะเดินฝั่งนี้นะครับผู้หญิง
ก็อยากจะฝากพี่ๆช่วยประชาสัมพันธ์นะคะถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนค่ะขอบคุณค่ะ
หรือว่าหลายๆคนว่างมามาส่งถาดก็ได้นะครับส่งถาด วันนี้ก็จะเป็น ถ้าถ้าเกิดน้องน้องไม่ไม่ถือไอ้ที่ ถ้าไม่เอาก็คือจะบายบายจะโบกมือไม่เอา
เกมที่ออกข่าวตอนนั้นเราสีกาสีฟ้า
ถอยออกมาอีกป่ะจะได้
เอออย่าให้พี่อ้วน ถอยไปสามก้าว
เพราะว่ามันมีไมค์ ข้าวต่ำลงหน่อยหนึ่งค่ะโอเค เห็นเจ๊ถามบอก
ก็คือการจัดกิจกรรมก็คือมา เรื่องสื่อดีกว่าการจัดกิจกรรมสื่อมวลชนในครั้งนี้ค่ะว่าจุดประสงค์ยังไงแล้วเราได้ทำกิจกรรมมาสื่อทำกิจกรรมอะไรบ้าง
สำหรับกิจกรรมนะคะที่เราจัดขึ้นในวันนี้เนี่ยเราตั้งชื่อว่า BSRC Meet the Press นะคะก็คือว่าเหมือนกับอยากให้ท่านสื่อมวลชนนะคะได้เข้ามารับรู้กิจกรรมธุรกิจภาพรวมของโรงกลั่นน้ำมันบางจากศรีราชานะคะว่าเราเนี่ยมีการบริหารธุรกิจการกลั่นกันยังไงรวมถึงเรื่องกิจกรรมทางด้านสังคมด้านความปลอดภัยแล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อมนะรวมถึงชุมชนที่เราอยู่รอบข้างเนี่ยเราดูแลกันยังไงค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยจริงๆแล้วกิจกรรมเนี่ยมันก็เราก็อยากที่จะให้สื่อมวลชนกับทางโรงกลั่นน้ำมันบางจากศรีราชาเนี่ยได้มีการทำ ซี เอส อาร์ ร่วมกันค่ะวันนี้เราก็เลยพาทุกท่านเนี่ยมาที่โรงเรียนโสตศึกษาที่หาดวอนนะคะเราก็มาเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับน้องๆที่มีความบกพร่องนะคะทางทางการได้ยินนะคะบางท่านก็มีบกพร่องทางด้านการ สายตานะคะซึ่งวันนี้นอกจากจะมีการ เรื่องทานอาหารกลางวันแล้วเนี่ยก็จะมี สนับสนุนเรื่องข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็นของที่ทางโรงเรียนมีความต้องการที่ต้องใช้นะคะแล้วก็ประสานงานร่วมกับทางผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการที่ให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดีก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะที่มาร่วมกิจกรรมกับเราค่ะ
ด้วย พี่ต่อจะได้ไปเคาะ แก้วหน่อยแก้วเผื่อที่ห้องน้ำไม่ไหล
นี่เอเชียที่ เฮ้ยเราเคยมาแล้วนะ
มันไม่โอเคมันจะพอไหม มีบันไดนะครับมีบันไดนะ
กินไปยังได้ ต้องถูกต้อง